ทราบในโอกาสแรกว่าถูกจับ และจะนำตัวไปที่กองปราบอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ นะครับ แขวงจอมพล นะครับนายพระศิยุทธพันสัพันศรีประเสริฐถูกไหมครับ อ่าของเรามีหมายจับนะครับ ของน้องมีหมายจับนะครับ ในข้อหาของเบอร์นี้ได้ ก็จะมีกลุ่มที่อนุมัติสินเชื่ออีกทีหนึ่ง ถูกไหม อันนี้ของใครครับ มีเจ้าของไหม
เฮ้ยตอบดีน้องครับ
ไม่มีมันจะ
ใช่ นี่นะ ขอยืนหามุมนี้หน่อย ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน นี่ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปเลยไม่รอบหมายค้นนะ หมายค้น ศาลจังหวัดสมุทรสาครครับ เลขที่ บ้านเลขที่นี้
ทุกคนทุกคนเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะครับ แต่ละวันเนี่ยในหน้าคอมเนี่ย ทำหน้าที่อะไร
ผมก็ตอบลูกค้า
ตอบลูกค้าลูกลูก
ลูกกำลังจะไปโรงเรียนครับผมกำลังจะไปเข้าสวน
ที่ไหนครับ
สวนสวน
มาค้นตามหน้าที่ครับถ้ามันไม่มีความผิดส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่มีผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนแฟน
แฟนพี่ใช่ไหม
ผม
ไป เป็นกล่องเป็นอะไร
ที่ออกหมายจับเนี่ยเรื่องไหนเรื่องใน คดีที่ไปเปิดเว็บไซต์เกี่ยวกับ ชื่อเว็บชัวร์แคช
เวลานี้ครับเวลาเท่าไหร่ครับ
ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ครับ
โอเคครับ